บี้กุ๊บกิ๊บจุดเลขธูปเมื่อวันก่อนตรงเป๊ะเลขเด็ดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกหวยงวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกยังซื้อทันก่อนหวยออกหวยงวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงเวลาประกาศผลสลากหวยรัฐบาลไทยกันแล้วโดยหากใครกำลังมองหาเลขเด่นเลขเด็ดหวยงวดนี้ก็คงต้องเร่งมือกันหน่อยหลังจากที่ผ่านมากูรูหวยดังที่ผ่านมาก็ได้ปล่อยเลขเด็ดออกมาอย่างต่อเนื่องให้คอหวยได้ติดตามกันมากมายเอาเป็นว่าหากคอหวยที่มีเลขอยู่ในมือแล้วก็ดีใจด้วยกับการลุ้นหวยงวดที่จะมีถึงนี้ส่วนใครที่กำลังมองหาอยู่ก็คงต้องรีบเร่งมือกันหน่อยโดยทีมงาน Bright Today Bright Today ก็ได้สรรหาเลขเด็ดเลขดังเลขเด่นมาฝากคอหวยกันแบบจัดเต็มเหมือนเช่นเคยเลขธูปบี้กุ๊บกิ๊บเลขเด็ดเลขดังโดยแนวทางเลขเด็ดหวยงวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกบี้กุ๊บกิ๊บก็ได้ปล่อยแนวทางน่าสนใจมาให้คอหวยกันแบบคัดเน้นๆด้วยแนวทางเลขสามตัวหากพร้อมแล้วไปดูกันเลยกับแนวทางเลขเด็ดเลขเด่นที่แจกกันแบบจัดหนักจัดเต็มเลขดังนี้เลขสามตัวศูนย์ เก้า แปดอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวที่ได้จากทั้งคู่เป็นเพียงแค่แนวทางเลขเด็ดสำหรับหวยรัฐบาลงวดวันที่วันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยนะ